หลังจากที่เราได้ไลฟ์ไอตัว เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ไปแล้ว เราก็ได้รับรู้อะไรหลายอย่าง ซึ่งผมเองก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เรามี เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ อยู่นี่หว่า
ครับ
ใช่ไหม คือ เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันแรงน้อยที่สุดเว้ย แต่ราคาของมันเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ถ้าคิดแบบไวๆ คือราคาแม่งถูกกว่าเดิมเท่าหนึ่ง แล้ววันนี้มาโดนคู่กับเซตเดิมที่เป็น เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ซี พี ยู วันนี้นะครับ AMD Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ หก core สิบสอง thread
ครับ
Turbo ห้าจุดสาม ดังนั้นอ่ะ อย่างที่ผมอธิบายไปว่าเครื่องเดิม เครื่องเดิมนะ
เริ่มหมดเลย
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยเหมือนเดิมหมดเลยแค่เปลี่ยน
นะ
ซี พี ยู นั่นเอง ซี พี ยู อ่ะเห็นป่ะอ่า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเสียเปรียบ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ หลายอย่าง หนึ่งคือ ไอ พี ซี เก้าพัน ซีรีส์ด้วย สอง คือ Core และ Thread สาม คือ Turbo ที่ต่ำกว่า ดังนั้นอ่ะ แต่ว่า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ได้เปรียบตัวที่ราคาถูกกว่าเท่าหนึ่ง
ใช่เท่าหนึ่งเลยนะ
เท่าหนึ่งครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ที ดี พี ที ดี พี หนึ่งร้อยห้า วัตต์ หกสิบห้า วัตต์ ราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ สุดท้ายนะครับ ถ้าเรามาดูคะแนนนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าในมุมของคะแนนเนี่ย เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ไม่มีวันที่จะชนะ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ได้เลย เอฟ อาร์ Frame Gen ครับ Display ครับ เป็น Full เอช ดี ครับอ่า
อ่า
เราไปดูนะฮะ Very High เหมือนเดิมก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมรู้สึกว่า Frame Time มีความนิ่งพอสมควรนะครับ แปด millisec เก้า millisec อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นความค่อนข้างนิ่งนะครับ แต่ดูแล้วเฟรมน่าจะหายไปเป็น สิบ เฟรม รู้สึกว่าหายไปเป็น สิบ เฟรมนะครับ รู้สึกว่าหายไป สิบ เฟรมนะครับ หนึ่งร้อยหก เฟรม
ครับ
คืออะไรอ่ะ Forza Horizon ห้า ครับ ยังมีความเห็นอยู่ ยังมีความไอ้นี่อยู่ โหลดเกมเร็วเหมือนเดิมเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าเลย คือ Full เอ็กซ์ เหมือนเดิม คือด้วยความที่ว่าพี่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วคิวบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไอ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 คำว่าโหลดเข้าออกเกมเนี่ยบางที เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันก็แรงพอแล้วดีกว่า อืมอ่ะประมาณนี้ อ่ะนิ่งๆแล้วนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะนี่คือ Forza Horizon ห้า นะ Valorant เลยใช่ไหมอ่ะระหว่างรอโหลด มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่เรื่องปกติทุกวงการอยู่แล้วนะครับร้อยห้าโอ้คิวเท่าเท่ากันวะจังหวะปะทะอาจจะไม่ลงลงไม่ มันก็เลขห้าเลขหกก็สวยแล้วนะ นี่เจ็ดหกร้อย เอ็กซ์ นะ นี่แต่มีเลขสี่สี่ต้นอยู่เนี่ยเห็นว่ามีสี่นะ เออ มีสามปลาย เออ พูดยาก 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 เออ ต่อไป The First Descendant ครับ ก็ไปด้วยกันนี่แหละนะครับ อ่า ต่อไปพลังดิบนะ แต่เชื่อเถอะ ไม่มีไหนเทสคุณอย่างนี้หรอก พลังดิบครับ ชิบหายแล้วคิวว่าไม่เท่าเท่าเดิม นี่เดี๋ยว First Descendant นะ เอาวิ่งแรงก็ได้เผื่อรถ เฮ้ยมันแรงจังวะ Red Dead เหมือนเดิมนะ
ครับ
อ่าเหมือนเดิมนะ เอา อี คิว Full เอช ดี เหมือนเดิมนะ Ultra High พลังดิบนะ โอเค ร้อยแปดสิบเฟรม ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าเฟรมร้อยเจ็ดสิบหกเฟรมนี่ชัดไหม ชัดอยู่ โอ้ยมิมิน โอ้ย อันนี้ต่างกันยี่สิบเฟรมอยู่นะ โอ้ยเอาสิมานี่เผื่อๆยังไม่เห็นผลเลย Full เอช ดี
เวลา
กราฟิก very high ครับ เกี่ยวเหรอวะ
เดาไปทั่ว
เออ พลังดิบร้อยสี่สิบสามเฟรม
อันนี้พลังดิบแล้วครับ
เออ
โอ้ร้อย
เออ <laughs> เฮ้ยมึงมึงกูทำไงอ่ะเราก็ว่าตามนั้นแล้ว ซี พี ยู วิ่งเยอะ อ่า การ์ดจอวิ่งไม่เต็ม
อ๋อ
อันนี้แหละ คือถ้าวันใดวันหนึ่งคุณเจอเครื่อง หรือว่าเจอเกมที่แม่งแดก ซี พี ยู ขึ้นมา นี่แหละไอคิวที่เขาเรียกว่ามีอาการ อันนี้คือยังไม่มีอาการเท่าไหร่นะ คือปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดกับ เจ็ด เอ็กซ์ สาม ดี เพราะว่าสุดท้ายมันมี แปด core สิบหก thread ไงนี่คือสิ่งที่
ได้
เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ต้องรับให้ได้ ถ้าคุณเจอเนี่ย เนี่ย การ์ดจอวิ่งไม่เต็มเนี่ย เฟรมกระชากเนี่ย ชัดไหม นี่นะ นี่ นี่ ดอกนี่เต็มเต็มชัดนะ แท้ภาค ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ครับ Full เอช ดี ปิดเลปรับสุดเหมือนเดิมแล้วกัน คือไม่มีใครให้คุณเท่านี้แล้วก่อนหรอก ใช่ ร้อยหกเฟรม พลังดิบร้อยหกเฟรมร้อยเจ็ดเฟรม เฮ้ย ใช่เหรอคิว เก้าสิบห้าเฟรม เก้าสิบหกเฟรมนะครับ เก้าสิบสามเฟรม อะไรนะ Forbidden West ต้องบอกก่อน Helldivers ทู เอฟ เอส วิ่งร้อยยี่ตลอด อยาก เอฟ เอส ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ไหวไหมไหวครับ พอครับ พอพอพอ เชื่อแอดมินผมเถอะเวลาแอดมินผมถามอะไร เชื่อแอดมินผมได้เลย พอครับพอ น้องขวัญข้าวฮะสไปเดอร์แมนใช่ไหม Full เอช ดี อ่า Very High
ครับ
ปิดเลยพลังดิบเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบเฟรมได้ยังไอคิว ร้อยห้าสิบเฟรมตรงนี้ มาไหมเสือ กลับมาหมดแล้วใช่ป่ะโอเคโทษที มาไหม มาไหมมาไหม โอ้มันมาตัดเหี้ยตอนนี้วะ มาไหมอย่างแมดมิดหรือว่า Forza ก็เท่าๆกัน Valo นี่ต่างเยอะนะคิว
ครับผม
Valo เนี่ย เจ็ดหก เอ็กซ์ เนี่ยแพ้เขาไปทั่วแพ้เขาโอ้ มินเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเองนะ
ครับ
The First Descendant ก็ประมาณนี้ครับร้อยเฟรมก็ไม่แปลกใจอะไรนะ Red Dead ก็ร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยสิบอันนี้ก็ร้อยแปดสิบอันนี้มินต่ำกว่านะ อันนี้ชัดเจนนะอันนี้แพ้นะอ่าแพ้นะแพ้สามสิบเฟรมนะอ่าอันนี้แพ้สิบเฟรมนะโก้นี่ก็บ้าบอคอแตกไม่รู้เป็นหาไม่รู้วันนี้ขึ้นมาสามร้อยเจ็ดสิบก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ อะไรของมันไม่รู้
เออ
อ่ะ
Last of Us อันนี้ชัดตรงที่ว่ามินแม่งต่ำมาก
ครับ
เจ็ดหก เอ็กซ์ มินต่ำมากเพราะโดนโดนดอกที่โดน ซี พี ยู ไปมันรันไม่ไหว Cyberpunk พลังดิบก็แพ้หมดเลย แต่แพ้ไม่น่าเกลียดว่ะ
แพ้มากเลย นิดเดียวเอง
เออ One Human โอ้ยพลังดิบอันนี้ อันนี้ชัดเจนนะคิว
ครับลงไปร้อยแปด
ยี่สิบเฟรมนะ
ครับ
Helldivers ร้อยสี่สิบ อันนี้ เจ็ด เอ็กซ์ สาม ดี ไม่ต่าง พลังดิบก็ไม่ต่างหรอ Horizon Horizon Forbidden West ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบห้า Spider-Man ก็ ใช่ Max โดน Min โดน Warzone โดนนะไอ้แต่ก็แพ้ ยี่สิบ เฟรมอะดังนั้นเนี่ยวันนี้วันนี้ก็เป็นข้อมูลของในส่วนของ เจ็ดหกร้อย เอ็กซ์ ที่ให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันแล้วกันนะครับ แล้วสุดท้ายโดน frame rate เหมือนเดิมนั่นเองครับ แล้ววันนี้คือ เจ็ดหกร้อย เอ็กซ์ ครับ ราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ เก้าเจ็ด เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เจ็ดแปด เอ็กซ์ สาม ดี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ ทั้ง สาม ตัวไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่เชียร์ตัวไหน เพราะสุดท้ายผมมีขายทั้งหมดที่ iHAVECPU
นะครับ
ถูกไหมวะ
ครับ เลือกเอาเลย
ขายขายหมดครับ
เลือกเอาเองเลยครับ
เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าที่ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ